กลับมาที่2ของรายการแล้วนะคะคุณผู้ชมคงพร้อมแล้วใช่ไหมคะสำหรับการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโครงสร้างโลก วันนี้น้ำเพชรอยู่กับพี่เอ็มค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ็ม
สวัสดีครับ
โครงสร้างโลกคืออะไรเหรอคะ
โครงสร้างโลกนะครับก็ เราอธิบายให้น้องน้ำเพชรฟังได้ง่ายๆแล้วกันนะครับว่าโครงสร้างของโลกเราเนี่ยประกอบไปด้วย สามชั้นนะครับก็คือชั้นแรกก็คือเป็นเปลือกโลกชั้นนอกนะครับซึ่งมีลักษณะเป็นหินแข็ง นะครับก็จะมีความหนาประมาณสัก 35-36 กิโลเมตรนะครับถัดจากนั้นเนี่ยเมื่อลึกลงไปแล้วเนี่ยเจาะลึกลงไปเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นเปลือกโลกชั้นในนะครับซึ่งมีความหนาประมาณสัก
ค่ะ
2,500 กิโลเมตรนะครับก็
หนามาก
ยาวมากเลยหนามากหนามากเลยนะครับบริเวณชั้นนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วย หินหลอมเหลวที่เรียกว่าแมกมา
ติดลาวาหรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่ฮะแต่มันจะเรียกลาวาก็ต่อเมื่อมันปะทุขึ้นมาตามปล่องภูเขาไฟอะไรพวกนี้ก็จะเรียกว่าลาวา นะครับแล้วก็สุดท้ายก็เรียกว่าเป็นแกนกลางของโลกนะครับแกนกลางของโลกก็ประกอบไปด้วย2ชั้นก็คือแกนกลางของโลกชั้นนอกกับแกนกลางของโลกชั้นในซึ่งทั้งสองชั้นเนี่ยก็จะมีส่วนในการที่จะทำให้เกิด สนามพลังงานแม่เหล็กบนพื้นโลกของเรานะครับก็ประกอบไปด้วย สิ่งที่เป็นของเหลวแล้วก็มีอุณหภูมิที่สูงมากนะครับอันนี้ก็เป็นโครงสร้างของโลกเราคร่าวๆ
และตอนนี้ น้ำเพชรกับพี่แอมยืนอยู่ในโลกชั้นไหนเหรอคะ
ตอนนี้แหละครับโลกชั้นไหนสิ่งที่เรายืนอยู่ตอนนี้ก็คืออยู่ในบริเวณของเปลือกโลกชั้นนอกอยู่แล้ว
บนโลกชั้นนอก
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็คือแกนกลางก็ต้องอยู่ในของเราอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็อย่างเงี้ยฮะถ้าสมมติน้องน้ำเพชรนึกถึงผลส้มออกนะครับผลส้มออกแล้วก็ถ้าสมมติแกนกลางของโลกเนี่ยก็คือก็เท่ากับว่าเราจะต้องเอาเข็มเนี่ยเจาะไปที่ส้ม
ค่ะ จิ้ม ตรงกลาง
แล้วก็ไปอยู่ตรงกลางเลยนั่นแหละครับเรียกว่าแกนกลางของโลกใช่ไหมครับครับ
นั่นแสดงว่าลาวาเขาก็จะอยู่ตรงแกนกลางหรือเปล่าคะ
ลาวาจะอยู่ในบริเวณชั้นที่เรียกว่าเปลือกโลกชั้นใน นะครับซึ่งถ้าเวลาที่เขาอยู่ข้างในเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าแมกมาก่อนเราเรียกว่าแมกมานะครับตราบใดที่มันประทุขึ้นมาผ่านทางปล่องภูเขาไฟนะครับ
ปล่องภูเขาไฟ
ใช่ครับมันก็จะปะทุออกมาพอปะทุออกมาเสร็จก็จะเรียกว่าเราจะเรียกว่าตัวแมกมานั้นแหละเรียกว่าลาวา
ปล่อง
ซึ่งน้องน้ำเพชรคงจะเคยเห็นในภาพยนตร์มาบ้างใช่ไหมครับลาวาที่มันไหลออกจากปล่องภูเขาไฟอะไรเงี้ย
ปล่องภูเขาไฟไม่ใช่ภูเขาไฟเช่นภูเขาไฟที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะที่เขาปะทุออกมา
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับล่าสุดก็มีข่าวว่าที่ประเทศญี่ปุ่นมีภูเขาไฟระเบิด ใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้สงบแล้วนะครับก็ลักษณะประมาณนั้น
งั้นคือเขาปะทุมาจากเปลือกโลกชั้นในเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แกนกลางของโลกอะค่ะ
ครับ
เขามีความยาวประมาณเท่าไหร่คะ ที่เขาจะปะทุขึ้นมาได้ค่ะความหนา
หมายถึงความหนา ของเปลือกโลกชั้นในเนี่ยก็ประมาณสัก 2,500 กิโลเมตร นะครับก็แต่ว่าด้วยความที่มันหนามากเนี่ยแสดงว่าตัวแมกมาที่ก่อนที่จะปะทุเป็นลาวาเนี่ยก็จะต้องอยู่ผืนๆ ก็คือถัดจากเปลือกโลกชั้นนอกซึ่งมีที่พี่บอกไปว่าความหนาประมาณสัก 35-36 กิโลเมตรก็ถัดจาก 35-36 กิโลเมตรก็จะเป็นบริเวณที่เรียกว่า แมกมาแล้วนะครับก็ถัดตั้งแต่ 35-36 ไปจนถึง 2,500 กิโลเมตรครับผม
อาการที่ลาวาจะปะทุออกมาได้ค่ะมันต้องเกิดจากอะไรเหรอคะ
ครับ ก็ถ้าลาวาจะปะทุออกมาเหรอครับก็เกิดจาก คงจะเกิดจากหลายสาเหตุนะครับเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแล้วก็การเคลื่อนตัวของเปลือกโลกด้วยนะครับ
แล้วฤดูกาลของโลกอะค่ะเกิดขึ้นได้ยังไงเหรอคะ
ครับ ฤดูกาลนะครับฤดูกาลของโลกเนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ย การที่โลกของเรามีฤดูกาลน้องน้ำเพชรคงนึกออกใช่ไหมครับว่าฤดูกาลของเราก็คือมีฝนตก มีอากาศหนาวหรือว่าช่วงนี้เราก็อยู่ในช่วงของหน้าร้อนใช่ครับก็อากาศต่างๆเนี่ยแหละครับเราเรียกว่าเป็นฤดูกาลนะครับฤดูกาลบนโลกของเราเนี่ยก็จะเกิดขึ้นจากการที่โลกของเรานะครับอันนี้เป็นชิ้นงานที่จะใช้อธิบายให้น้องน้ำเพชรได้ทราบใช่ครับว่าฤดูกาลเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับก็คืออันนี้เป็นโลกของเราและอันนี้ก็คือแทนดวงอาทิตย์นะครับการที่โลกของเรามีฤดูกาลเพราะว่าอันที่หนึ่งก็คืออันที่หนึ่งโลกของเราเอียง
อากาศร้อน ฤดูกาล ค่ะ
นะครับแกนของโลกของเราเอียงประมาณ 22.5 องศานะครับ อันที่สองก็คือการที่โลกของเราโคจรรอบดวงอาทิตย์ น้องน้ำเพชรลองดุนได้ครับ ดุนไปทางนี้ครับ
บินไปไหน
ใช่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมนี่คือโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับแล้วอันที่3ก็คือขณะที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์แล้วเนี่ย
ค่ะ โลกจะหมุนตัว
ใช่โลกก็จะหมุนรอบตัวเองด้วยนะครับ ใน โลกจะโคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ยใช้เวลาครบ1รอบเนี่ย ก็จะใช้เวลา365วันหรือว่า1 ปีใช่ครับแล้วก็
1 ปี คือโคจรมาอยู่ที่เดิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือ1ปีปุ๊บก็จะโคจรอยู่ที่เดิมเช่นถ้าสมมุติว่าในลักษณะโคจรอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ ประเทศไทยเราอยู่ตรงนี้
ประเทศไทย
นะครับประเทศไทยเราอยู่ตรงนี้ สมมุติตอนนี้คือเดือนมิถุนายนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถัดจากไปอีกครึ่งปีอีก6เดือนจากนี้เป็นต้นไปโลกของเราก็จะมาอยู่ฝั่งนี้ ใช่ไหมครับ โลกของเราก็จะมาอยู่ฝั่งนี้ โอเค เนี่ยครับ โลกของเราก็จะโคจร
ประเทศไทยหายไปแล้ว
ประเทศไทยก็จะมาอยู่ฝั่งนี้แทนใช่ไหมครับ
นี่ฝั่งนี้ ค่ะ
โอเคแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทุกการเดินทางรอบของดวงอาทิตย์เนี่ยโลกก็จะโคจรรอบตัวเองไปด้วยครบ 1รอบถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
หมุน
โลกของทุกส่วนเนี่ยก็จะเจอหันมาเจอดวงอาทิตย์ตลอด
นั่นแสดงว่าทุกประเทศก็ต้องมีหน้าร้อนหรือเปล่าคะ
ใช่ครับแต่ว่าก็จะไม่เท่า แต่ละช่วงเวลานี้ก็จะไม่เท่ากันนะครับมันขึ้นอยู่กับแกนโลกของเอียงด้วยเช่นถ้าสมมุติว่าอย่างนี้ สมมุติว่าตอนนี้ ประเทศไทยเรา เห็นไหมครับว่าประเทศไทยแกนโลกเอียงอย่างนี้นะครับประเทศไทยของเราอยู่ในลักษณะแบบนี้ก็คือเข้าสู่หน้าร้อนนะครับบริเวณที่อยู่ทางขั้วโลกใต้อย่างนี้ก็จะได้ร้อนแต่ว่า
ตรงกับดวงอาทิตย์ คือฝั่งนี้ครึ่งเลยใช่ไหมคะ
บริเวณทางขั้วโลกเหนือเนี่ย
เย็น
ก็จะมีความมียังเป็นหน้าหนาวอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อถ้า
ก็คือเพราะฉะนั้นว่า ฤดูกาลมันเกิดขึ้นได้เนี่ยก็เพราะว่าการโคจรของโลก รอบดวงอาทิตย์การที่แกนโลกเอียงแล้วก็การที่โลกของเราโคจรรอบตัวเองการนี้ก็คือทำให้เกิดฤดูกาลครับ
ตัวเอง แล้วถ้าสมมติว่าโลกเราอยู่ตรงดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะแล้วพอโลกเราหมุนมาตรงนี้แสดงว่าประเทศของเราจะมาเริ่มเย็นแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือจากตอนเนี้ยอยู่ดวงอาทิตย์ก็คือจะร้อน
ครับ
แต่ถ้าหมุนมาอยู่ฝั่งนี้ก็คือจะเย็นแล้วฝั่งนี้จะร้อนแทนเนี่ยค่ะ
ก็อันนั้นก็คือมันจะเป็นเรื่องของความมืดความสว่างก็คือตอนกลางวันกลางคืนนะครับแต่ว่าเรื่องของหน้าหนาวหน้าร้อนเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของแกนโลกเอียงเป็นหลักด้วยนะครับการที่แกนโลกเอียงน้องน้ำเพชรจะเห็นว่าจะมีบางส่วนของประเทศเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะโดนดวงอาทิตย์มากที่สุด
ค่ะ
ใช่ไหมครับอย่างเงี้ยครับ ถ้าอย่างนี้อย่างประเทศอเมริกาใต้เนี่ยก็จะเข้าสู่หน้าร้อนเพราะว่าประเทศของเขาเนี่ยหันหน้าเข้าสู่ดวงอาทิตย์ได้เยอะที่สุด ใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมติว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยครับถ้าอยู่อีกฝั่งหนึ่งนี้บราซิลก็จะเป็นประเทศหน้าเริ่มเป็นหน้าหนาวแล้ว เห็นไหมครับเพราะว่าดวงอาทิตย์จะส่องมาลักษณะอย่างนี้
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่โลกของเราเอียงด้วยนะครับการโคจรรอบดวงอาทิตย์แล้วก็การที่โลกของเราหมุนรอบตัวเองก็ทำให้เกิดฤดูกาล ครับ
อันนี้คือเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
ครับก็อย่างนี้ครับตรงบริเวณนี้เนี่ยนะครับมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพยากรณ์อากาศนะครับ น้องน้ำเพชรจะเห็นว่าเวลา มีอากาศร้อนเราก็จะดูอุณหภูมิจากไหนครับ
ดวงอาทิตย์ด้วยเหรอคะ
เทอร์โมมิเตอร์ใช่ไหมครับเราจะดูอุณหภูมิจากเทอร์โมมิเตอร์นะครับเราจะวัดปริมาณน้ำฝนจากเครื่องวัดปริมาณน้ำฝนหรือแม้แต่เครื่องวัดความเร็วลม นะครับคืออุปกรณ์พวกนี้ครับเป็นอุปกรณ์ที่นักอุตุนิยมวิทยานะครับซึ่ง ทำงานอยู่ที่กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาจะเป็นคนเก็บข้อมูล นะครับเก็บข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไว้เยอะๆเยอะๆนะครับข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่นักอุตุนิยมวิทยาเนี่ยจะใช้ในการวิเคราะห์เพื่อที่จะคาดการณ์คาดคะเน พยากรณ์อากาศล่วงหน้านะครับในระยะเวลา3วัน5วัน7วันนะครับน้องน้ำเพชรคงเคยดูข่าวพยากรณ์อากาศ
ค่ะ
ใช่ไหมครับที่มีการ พูดว่าวันพรุ่งนี้จะมีอากาศเป็นยังไงอากาศร้อนแค่ไหนและมีบริเวณไหนที่มีฝนตก การที่พยากรณ์อากาศได้แบบนี้แหละครับก็คือได้มาจากข้อมูลที่เขาเก็บมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะพยากรณ์อากาศได้นะครับ
คือการดูล่วงหน้าว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรโดยการใช้เทอร์โมมิเตอร์หรือว่าเครื่องวัดน้ำฝนเหรอคะ
อันนั้นเป็นอุปกรณ์ในการที่จะเก็บข้อมูลนะครับเพื่อที่จะได้นำข้อมูลนั้นเนี่ยมาวิเคราะห์ในการที่จะพยากรณ์ อากาศให้น้องน้ำเพชรทราบต่อไปนะครับซึ่งอย่างอุปกรณ์ข้างหลังอันนี้ครับน้องน้ำเพชรนะครับ อุปกรณ์ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ในการที่ นักอุตุนิยมวิทยาเนี่ยใช้เก็บข้อมูลนะครับอย่างเช่นอันนี้ก็เป็นเรื่องของเทอร์
เทอร์โมมิเตอร์
โมมิเตอร์ที่วัดความชื้นสัมผัสนะครับความชื้นสัมผัสก็คือความปริมาณไอน้ำที่อยู่ในอากาศนะครับหรือแม้แต่อย่างเครื่องเนี่ยครับยาวๆอันนี้ นะครับก็จะเป็นเครื่องวัดความเร็วลมที่เรียกว่าแอโรมิเตอร์นะครับน้องน้ำเพชรจะสังเกตเห็นในตัวเครื่องอันนี้ใช่ไหมครับเวลาลมพัดไปปุ๊บมันก็จะตีแล้วก็จะหมุนแล้วก็จะทำให้เกตรงเนี้ย มันขยับเขยื้อนนะครับนักอุตุนิยมวิทยาก็จะดูเกณฑ์วัดตรงนี้ครับแล้วก็จดไปว่าลมมีความเร็วลมมากน้อยแค่ไหนนะครับ
วันนี้
นอกจากนี้แล้วอย่างอันเนี้ยเป็นการ พยากรณ์อากาศโดยใช้ข้อมูลที่นักอุตุนิยมวิทยาใช้จดเอานะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยน้องน้ำเพชรคงทราบว่าเรามีดาวเทียม ใช่ไหมครับเรามีดาวเทียมที่วิ่งอยู่รอบนอกโลกของเรานะครับดาวเทียมมันเนี่ยใช้สำหรับการที่ถ่ายภาพลงมาบนพื้นโลกนะครับเมื่อถ่ายภาพลงมาแล้วเนี่ย พอเขาถ่ายภาพอยู่บนอากาศเขาก็จะส่งลงมาบนพื้นโลกของเรานะครับ ภาพดาวเทียมเหล่านี้เนี่ยนักอุตุนิยมวิทยาเนี่ยใช้ในการที่จะพิจารณาว่าบริเวณไหนจะมีฝนตกไหม
ค่ะ
บริเวณไหนที่จะมีการก่อตัวของเมฆบริเวณไหนที่จะมีการก่อตัวของพายุไต้ฝุ่นนะครับเขาก็จะสามารถที่จะคาดการณ์ล่วงหน้าได้นะครับว่าจะมีพายุไต้ฝุ่นบริเวณไหนนะครับเมื่อเขาเห็นและเขาสามารถที่จะได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลในการที่จะมาบอกกับพวกเราที่อาศัยอยู่ บนพื้นโลกแห่งนี้เราก็จะได้ทราบว่า บริเวณไหนจะมีพายุเข้าบริเวณไหนจะมีฝนตกนะครับอย่างประเทศที่จะต้องประสบกับปัญหาพายุไต้ฝุ่นบ่อยๆหรือพายุเฮอริเคนแล้วแต่พื้นที่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยก็จะมีประโยชน์มากในการที่จะคาดเดาว่าจะมีพายุไต้ฝุ่นเข้ามาไหมอย่างเช่นประเทศฟิลิปปินส์นะครับประเทศฟิลิปปินส์ก็จะเป็นประเทศหมู่เกาะซึ่งประเทศเขามีหลาย 5-6 พันเกาะที่อยู่กลางทะเลใช่ไหมครับประเทศเนี่ยก็จะสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะมีไต้ฝุ่นเนี่ยเข้ามานะครับดาวเทียมก็สามารถที่จะช่วยในการที่จะบอกได้ว่าจะมีไต้ฝุ่นเข้ามาที่ประเทศเขาไหมนะครับอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีอย่างหนึ่งในการที่จะใช้พยากรณ์อากาศนอกเหนือจากข้อมูลต่างๆที่ นักอุตุนิยมวิทยาเก็บง่ายๆแล้วนะครับก็มาสู่เรื่องของดาวเทียม
นะคะวันนี้เพชรก็ได้ความรู้มากมายเลยค่ะเกี่ยวกับโครงสร้างของโลก
ครับ ครับ
ขอให้พี่เอ็มช่วยเชิญชวนเพื่อนๆนะคะที่สนใจในเรื่องนี้เรื่องต่างๆมาเที่ยวที่นี่ค่ะ
ได้ อ๋อได้ครับก็ ที่พี่กับน้องน้ำเพชรยืนอยู่ที่นี่นะครับก็เรียกว่าองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับ แล้วก็ในส่วนที่เราอยู่ข้างในเนี่ยเราเรียกว่าอาคารอะไรนะน้ำเพชรตึกลูกเต๋าใช่ครับเป็นตึกลูกเต๋าแล้วก็ประกอบไปด้วยนิทรรศการทางวิทยาศาสตร์มากมายนะครับแต่ตรงบริเวณที่เราอยู่เนี่ยถ้า
ตึกลูกเต๋าค่ะ
สนใจที่จะหาความรู้เพิ่มเติมอีกนะครับก็มาที่ชั้น 4 ของอาคารตึกพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์หรือตึกลูกเต๋าเนี่ยนะครับก็จะมาดูในเรื่องของ การภูมิอากาศการพยากรณ์อากาศโครงสร้างของโลกทฤษฎีของโลกว่าโลกเราเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับนอกจากนี้แล้วเถิบจากตรงนี้ไปนะฮะน้องน้ำเพชรมันก็เป็นนิทรรศการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภูมิอากาศเหมือนกันนั่นก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับซึ่งเป็นนิทรรศการใหม่ นะครับแล้วก็เพิ่งได้รับการรีโนเวทมาเมื่อ2ปีที่แล้วนี่เองนะครับมันเกี่ยวข้องกันก็เพราะว่าเมื่อภูมิอากาศมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจะส่งผลกระทบต่อโลกยังไงนะครับ ก็เชิญชวนให้มาที่ตึกนี้กันนะครับ
ขอบคุณพี่เอ็มค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ช่วงหน้าจะมีน่าสนใจไปติดตามกันเลยค่ะ